สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้มาดูนะคะ หัวข้อเลยก็คือ ยิ่งส่งสิ่งไม่ดี นะคะ ยิ่งตีกลับนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกนะคะ กับเราว่าอย่างไร คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็มีหลากหลายเนาะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่เคยทำไม่ดี เคยคิดทำสิ่งไม่ดี บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ถูกกระทำนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอก นะคะ กับเรื่องนี้ว่าอย่างไร ขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะบอกสื่อสารนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ตอบคำถามอย่างตรงประเด็นนะคะ ยิ่งส่งสิ่งไม่ดียิ่งตีกลับ โอเค มาค่ะ คุณเป็นคนที่มีองค์ครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนที่มีของค่ะ มีของดี มีของเดิม แล้วก็เป็นของใหม่ แล้วก็ของเก่าด้วยนะ มีทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่ บุญวาสนาบารมี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีครูบาอาจารย์ คุณมี สิ่งที่คอยคุ้มครองปกปักรักษา เพราะฉะนั้นใครที่จะส่งสิ่งไม่ดีมาหาคุณ มันอาจจะกระทบแค่รอบนอกค่ะ สุดท้ายแล้วก็จะต้องตีกลับ ครูบาอาจารย์นะคะ บุญวาสนาบารมีที่เราสั่งสมในตัวของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันให้กับคุณในการที่จะขจัดนะคะ สิ่งไม่ดีเหล่านั้นออกไป มันก็มีทั้งคนที่ทำสิ่งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มันมีทั้งสิ่งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็น ถ้าสิ่งที่มองเห็นเนี่ยมาปะทะกันต่อหน้าหรือว่ามาสู้กันต่อหน้า คุณก็มีองค์ความรู้ค่ะ คุณมีวิชา คุณมีองค์ความรู้ในการที่จะ มาไฟกันหรือว่ามาต่อสู้กัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความรักชีวิตของคนปกติเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ที่ต้องใช้ชีวิตหากมีการแข่งขันคุณสู้เต็มที่ เพราะว่าคุณมีความรู้ คุณมี องค์ครูบาอาจารย์ที่เป็น คนที่มีชีวิตเนี่ยนะคะ ทางโลกเนี่ยนะคะ ในการที่จะนำไปไฟ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ถ้ามีใครมาทำสิ่งที่มองไม่เห็นกับคุณค่ะ เห็นไหมคะ ลายล้อมไปด้วยสีแห่งสีทองนะคะ สีทองก็คือสีแห่งบุญวาสนาบารมี เป็นเกราะคุ้มครองป้องกันไม่พอ ข้างหลังคุณก็ยังมีเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะ ครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ เป็นเหมือนเกราะคุ้มครองป้องกันให้กับคุณ คุณจงจำมาไว้เลยค่ะว่าคนที่มี สำนึกรู้ คนที่มี เจตนารมณ์ที่ดี คนที่มีจิตบริสุทธิ์ เขาถึงบอกว่าคนดีผีคุ้มค่ะ แม้แต่ผียังมาคุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือใครที่ทำสิ่งไม่ดีมากับคุณเดี๋ยวสุดท้ายแล้วค่ะ ผลของการกระทำก็ยุติธรรมเสมอ ตีกลับไปแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัว นะคะ คู่ทรัพย์ คนที่คิดไม่ดีทำสิ่งไม่ดีกับคุณนะคะทำสิ่งไม่ดีจะตีกลับ คู่ทรัพย์ในที่นี้บางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของ คู่ค้า คู่ขาย คู่รัก แต่ว่าเป็นคู่รักไม่ใช่ปัจจุบันนะ น่าจะเป็นในลักษณะของ คู่รักเก่า คนที่เคยอาจจะจบกันด้วยไม่ดีนะคะ หรือ เป็นในลักษณะของมีคนทำร้ายมา เพราะอยากจะให้เรา ผิดกัน แยกกัน ระหว่างคนรักปัจจุบันก็ได้นะ มันมีหลายกรณี นะคะ แต่ว่าเอาเป็นองค์รวมเลยก็คือ คนที่ทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ ต้องการให้คุณผิดหวังนะคะ หรือว่าได้พบเจอกับความแตกแยกกันระหว่างคู่รักคนรักครอบครัวเนี่ยนะคะ คือเขาก็หวังไม่ดีแหละ อาจจะเป็นคนที่แทรกแซงเข้ามา อาจจะเป็นมือที่สาม หรืออาจจะเป็นคนที่หวังให้คุณนะคะ มีความไม่สมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็มีความเป็นไปได้ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของธุรกิจ ที่ทุกวันนี้อะค่ะ การร่วมธุรกิจกันมันก็ต้องดูให้ดีๆเนาะ มันต้องศึกษา มันต้องเรียนรู้กันไป เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องของการเงินมันไม่เข้าใครออกใครค่ะทุกคน แม้แต่คนที่เคยเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันมาเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าคนที่เป็นกัลยาณมิตรกันรักกันมานาน พอมาทำธุรกิจร่วมกันนะคะ พอผลประโยชน์มันไม่ลงตัว มันก็มีในเรื่องของการทำร้ายกันนะคะ คลิปนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องของไสยมนต์ดำอย่างเดียวนะ เป็นสิ่งที่คิดไม่ดีในทางที่ทางโลกด้วยก็ได้ ขัดขวางไม่อยากจะให้ได้ หรือแม้แต่กระทั่งเอาเปรียบ กลโกงต่างๆนะคะ ก็ให้ระวังให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้เนี่ย คนที่จะมาทำร้ายคุณได้เนี่ย เอาจริงๆ หน่อยว่าต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจ เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนที่คุณไว้ใจนะคะ เขาถึงจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะ มาประชิดตัวคุณได้ หรือว่ามีข้อมูลของคุณ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของมีคนที่อยู่ใกล้ชิดนำข้อมูลของคุณไปเพื่อที่จะนะคะทำสิ่งไม่ดีมาหาคุณอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้ เพราะโลกทุกวันนี้ผลประโยชน์มัน มีความสำคัญค่ะนะคะ ยังไงก็ให้ดูแลนะคะ ตัวเองให้ดีๆ แล้วก็ มันเป็นในลักษณะของ ให้ดูแลเรื่องข้อมูลของตัวเองให้ดีๆ ชุมนุมเทวดา หน่อยว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีคนจับจ้องมองอยู่เยอะแหละ คำว่าชุมนุมเทวดาเนี่ยแปลเป็นไปได้หลายทาง เอาสิ่งที่มองไม่เห็นก่อน ถ้าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย คุณพลังงานของคุณ คุณคือคนที่สวดมนต์เจริญภาวนาอยู่สม่ำเสมอ และทุกครั้งที่ทำคุณงามความดี คุณจะอุทิศบุญให้กับเทวดาทุกภพทุกภูมิ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพเทวดาทุกภพทุกภูมิมาคอยคุ้มครองปกปักรักษา ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ใดๆที่กระชั้นชิด หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณคิดว่าไม่น่าจะผ่านไปได้อะสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ นี่คือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คอยคุ้มครองดูแลนะคะ แต่ถ้าเป็นทางโลกนะคะไพ่ใบนี้ชุมนุมเทวดาเป็นในลักษณะของเห็นไหมคะ เหมือนกับมีคนจดจ้องมองดูคุณอยู่อะเหมือนกับคุณเป็นคนที่อาจจะมีความโดดเด่น มีความเก่งไม่เหมือนใคร เป็นคนที่อะถ้าเป็นในลักษณะของในสังคมก็ได้อะนะคะ ในสังคมเพื่อนร่วมงาน สังคมการทำงานบริษัทนะคะ คู่ค้าคู่ขายหรือบางคนก็อาจจะเป็นทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ได้นะ ที่มันเหมือนกับสามารถที่จะให้คนอื่นๆมองเห็นนะคะ ตัวตนของคุณได้นะคะ จับจ้องคุณได้ในทุกๆช่องทางอะนะคะ ก็ให้ระวังดีๆ หรือบางทีอาจจะมาเป็นในลักษณะของคู่แข่งขันทางการค้าก็ได้นะ ที่เขาพยายามที่จะ discredit กันนะคะ อันเนี้ยก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็จะเป็นในลักษณะของการที่คุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น อาจจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะ มันก็เลยทำให้อาจจะมีพรรคพวกน้อยนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้เน้นในเรื่องของปริมาณ คุณเน้นในเรื่องของคุณภาพ คุณจะรับผิดชอบงานของตัวเองมากกว่าการที่จะไปจับกลุ่ม นินทาจับกลุ่มนะคะพูดคุยไร้สาระกันไป คุณจะติดต่อเฉพาะเรื่องงาน เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นจุดอ่อนของคุณที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่พอมีสิ่งที่ต้องแบบได้รวมกลุ่มกัน หรือว่าต้องทำหรือว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ คุณจะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวนะคะ แต่คุณก็ชอบนะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวมากกว่า ในการที่จะทำอะไรทำงานรับผิดชอบงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นคำแนะนำนะสำหรับไพ่ใบนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าการที่เราเป็นคนที่เป็นปัจเจกบุคคล เป็นคนที่มีจุดเด่น เป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะค่ะ มันก็ดีนะคะ แต่ทุกวันนี้อะค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าถ้าเราไม่มีพรรคมีพวกอะมันอยู่ยากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไปพบปะสังสรรค์บ้าง เข้าสังคมบ้างนะคะ เข้ากลุ่มเข้าก้อนบ้างนะคะ อาจจะเป็นผู้รับฟัง เป็นคนรับฟัง เป็นคนอะไรไป ไม่ต้องใส่ความคิดเห็นอะไรไปก็ได้นะคะ สิ่งไหนที่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง สิ่งไหนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ควรเข้าสังคมจับกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพราะถ้าคุณจับกลุ่มนะคะ กับคนกลุ่มก้อนกันแล้วเนี่ย พอการที่เราจะโดนเพ่งเล็งหรืออะไรอย่างน้อยเรามีกลุ่มมีก้อนนะคะ อย่างน้อยเราก็ไม่โดดเด่นแปลกแยกแตกต่างไปมากเกินไป อันนี้มันก็เป็นการป้องกันได้อีกในระดับหนึ่งนะคะมันก็จะมีลักษณะของคนที่มีโลกส่วนตัวชอบพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็คิดเสมอว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว คุณอยู่ได้ค่ะ แต่ว่าในชีวิตจริงโลกมันอยู่ยาก เพราะฉะนั้นการมีกลุ่มมีก้อนมีเพื่อนมีฝูง หรือว่ามีคนที่คนอื่นๆมองมาแล้วเห็นว่าเรายังมีพรรคมีพวกอะ อย่างน้อยเขาคนที่คิดร้ายกับเราอะ เขาก็ไม่กล้าทำอะไรมากนะคะ มาดูกัน ง่ายๆสบายๆคุณเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆค่ะ คุณเป็นคนที่ หากมีการให้แสดงความคิดเห็น ถ้าในเรื่องของเนื้องานคุณจะแสดงเต็มที่ แต่ถ้าในเรื่องของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสังคม การงานครอบครัวเพื่อนฝูง หากมีการแบบได้มาคุยกัน เฮ้ย เราจะไปที่ไหนดี เราจะกินอะไรดี เราจะทำอะไรดี ถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตปกติอะ คุณจะเป็นคนที่ง่ายๆอะไรก็ได้ สบายๆนะคะ ไม่ได้มีความขัดขวางใคร เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดละ นะคะ ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นอะไรในส่วนตรงนี้ เพราะคุณรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือการที่เป็นคนที่ง่ายๆสบายๆเนี่ยแหละค่ะ มันก็ดึงดูดคนที่เขาคิดว่าเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เข้ามา เพราะฉะนั้นคนที่นะคะ ส่งสิ่งไม่ดีมาทำสิ่งไม่ดีมาแล้วจะตีกลับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่คุณเอาจริงอะค่ะ ภาพลักษณ์ภายนอกคุณอาจจะดูง่ายๆสบายๆนะ แต่พอถึงเวลาที่คุณเอาจริงอะ คุณก็เต็มที่เหมือนกันนะคะ คุณจะมีพื้นที่ให้กับทุกๆคนค่ะ พื้นที่แห่งความปลอดภัย พื้นที่แห่งการสังสรรค์ พื้นที่พูดคุย เธอทำกับฉันได้เท่านี้นะคะ อย่าล้ำเส้นมากเกินไป เมื่อถึงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันต้องไฟท์หรือว่ามันต้องต่อสู้อะค่ะ คนที่เขาคิดว่าคุณง่ายๆทำอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆ เขาคิดผิดค่ะ เพราะถึงเวลาที่คุณต้องตีกลับหรือว่า ต้องไฟท์ต้องต่อสู้อะ คุณเต็มที่ แต่คุณก็ยังอยู่ในกฎของการไม่ทำสิ่งไม่ดีกลับนะคะ คุณแค่ป้องกันตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองทำให้ความคิดที่เขาเคยคิดว่าคุณจะสะดุด คุณจะล้ม คุณจะผิด คุณจะพลาดอ่ะ คุณใช้ผลงานในการที่จะต่อสู้ให้คนเหล่านั้นเขาเห็นว่า ถึงเธอจะแกล้ง ถึงเธอจะใส่ร้าย ถึงเธอจะพยายามขัดแข้งขัดขา หรือว่าทำสิ่งไม่ดีกับฉัน แต่ว่ามันไม่มีผลต่อฉันจ้ะ อย่างมากก็ทำให้เกิดความรำคาญนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ยังไงคุณก็สามารถที่จะต่อกรเอาชนะได้ เพราะหน่อยบอกไว้แล้วว่า ถึงแม้คุณจะมีศัตรู หรือถึงแม้คุณจะมีคนที่พยายามทำสิ่งไม่ดีมา คุณก็มีครูบาอาจารย์ คุณมีกัลยาณมิตรที่จริงใจกับคุณ น้อยแต่คุณภาพนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือ คุณน่าจะปรับตัวเข้าหาคนอื่นๆได้มากขึ้น เพื่อเป็นการจับกลุ่มจับก้อนไม่ให้เกิดความโดดเด่นมากเกินไป หากคุณทำได้แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่ ศัตรูก็จะเข้าหาเราได้ยากขึ้น นะคะ ความพยายามเป็นผล มันเป็นในลักษณะของคนที่คิดไม่ดีทำสิ่งไม่ดีกับคุณนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ร่วมมือร่วมใจทำงานด้วยกันมานาน ใช้ชีวิตด้วยกันมานาน มันหลายสถานภาพอะค่ะทุกคน บางคนก็อาจจะเรียนด้วยกันมานาน เป็นเพื่อนสมัยมัธยมประถมมหาลัยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันมานาน บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ทำคู่ค้าธุรกิจลูกค้าประจำนะคะ หรือว่าสังคมที่เห็นหน้ากันบ่อยๆมานานเนี่ย มันเป็นในลักษณะของการสะสม ความไว้ใจของเราจะถูกทำลายจากคนกลุ่มนี้ได้ง่าย เพราะว่าเราไม่ได้ป้องกัน เพราะเราคิดว่าการที่เรารู้จักกันมานาน หรือว่าไม่ได้มีสิ่งไม่ดี หรือว่าไม่ได้มีการแบบ ทำอะไรที่ไม่ดีต่อกันเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะไม่มีสิ่งไม่ดี หรือว่าไม่น่าจะทำสิ่งไม่ดีกับเราอะค่ะ เราไม่คาดคิด แต่บางอย่างมันเป็นสิ่งที่สะสมนะคะ บางคนเนี่ยคบกันมานานสุดท้ายนะคะ มารู้ทีหลังว่าพยายามนะคะ เก็บซ่อนความอิจฉาริษยาทำสิ่งไม่ดีกับเรา พยายามที่จะทำให้เราผิดพลาด พยายามที่จะทำให้เรา ต้องพบเจออะไรที่มันไม่ค่อยโอเคนะคะ มันเป็นเหมือนกับเก็บเล็กผสมน้อยทำทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย เพราะต้องบอกว่าจริงๆแล้วโลกทุกวันนี้อะค่ะ มันก็จริงๆมันก็เป็นมานานแล้วอะเนาะ การที่มันจะมีคนที่แบบพอเห็นกันแล้วรู้สึกถูกชะตากับคนที่เห็นกันแล้วรู้สึกไม่ชอบหน้าตั้งแต่ทีแรกอะค่ะทุกคน มันเป็นในลักษณะนั้น บางอย่างมันก็ไม่มีเหตุผลหรอก มันเป็นวิบาก มันเป็นเขาเรียกว่าบุญกรรมเนาะ แตกต่างกันไป บางคนแค่เห็นหน้ากันแล้วรู้สึกถูกชะตาเอ็นดูเมตตากันอยากช่วยเหลือเนี่ย อันนี้ก็คือเขามีบุญสัมพันธ์กัน แต่ถ้าบางคนเนี่ยแค่เห็นหน้ากันแล้วรู้สึกไม่ถูกจริต รู้สึกไม่ถูกชะตา ทำดีแค่ไหนก็ไม่เห็นคุณค่ามีอคติ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นมีกรรมร่วมกันมานะเนาะ เพราะฉะนั้นเลยก็คือบางกลุ่มบางก้อนบางคนจะเป็นในลักษณะของการโดนกระทำทีละเล็กทีละน้อยฝังเข้าไปนะคะ เนี่ยความพยายามเป็นผลมันจากสิ่งเล็กๆน้อยๆสะสมกันไปนะคะ แต่หน่อยก็มีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้ไพ่แต่ละใบมันอ่านได้หลายแบบค่ะทุกคน อันนี้เป็นในลักษณะของคนที่คิดไม่ดีทำสิ่งไม่ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะทุกคน เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นแค่ปลา แต่สุดท้ายแล้วเราคือมังกรที่ผงาดขึ้นมาในวันเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่สามารถที่จะให้ใครทำร้ายทำลายเราได้อีกนะคะ การที่เป็นคนเงียบ การที่เป็นคนที่ง่ายๆสบายๆ การที่เป็นคนที่ อะไรก็ได้เนี่ยนะคะ คนกลุ่มนี้จะเป็นอะไรที่น่ากลัวตอนที่ต้อง นะคะ ไฟท์กันนะคะ คนเงียบคนที่ไม่พูดเนี่ยนะคะ พอโดนกระทำเข้าเยอะๆอะค่ะ พอถึงเวลาที่ต้อง นะคะ มีการตอบโต้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ น่ากลัว นะคะ เป็นศัตรูที่น่ากลัวนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วหน่อยเชื่อว่าคุณไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับใครหรอกค่ะ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ย เป็นอะไรที่พลังงานบวกทั้งหมดเลยอะเห็นไหมไพ่5ใบที่เปิดมาบวกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่ชอบให้ความรู้ หรือเป็นคนที่ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่ ถ้าทำอะไรก็ทำเต็มที่ลงทุนธุรกิจทำงานนะคะ คุณพร้อมที่จะเป็น partner ที่ดีนะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะทำเพื่อคนอื่นๆมากมายนะคะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆนะคะ ไม่อยากทำให้คนรอบข้างเขามีความกดดัน แล้วก็ที่สำคัญคุณเป็นคนที่ ชอบซุ่มทำอะไร ของตัวเองโดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นๆนะคะ พยายามด้วยตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหากใช้ความเพียรพยายามสุดท้ายเดี๋ยวความพยายามก็จะเป็นผล นะคะทีนี้มาดูคำแนะนำ3ใบนะคะ ให้กับคนที่ทำไม่ดีสุดท้ายก็ตีกลับเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เป็นทางไสยะอย่างเดียวนะ ทางโลกเราเนี่ยแหละค่ะ ทางโลกเราเนี่ยแหละน่ากลัวนะคะแต่ก็อย่างว่าเนาะเอาเป็นว่าฟังเอาไว้เป็นนิทานก็ได้ค่ะ ใครที่ เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วยังดูมาจนถึงตอนท้ายๆเนี่ยขอคำแนะนำให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ให้คำแนะนำสำหรับคนที่ ขอคำแนะนำให้กับคนที่ เป็นฝ่ายกระทำก่อน หากคุณกำลังคิดนั่นไงปิวละหากคุณกำลังคิดอยากที่จะทำกับเขากับใคร3ใบ มาดูสิ คำแนะนำให้กับคนที่คิดอยากจะทำร้ายใครหรือคิดว่าโดนเอาเปรียบโดนคนนู้นคนนี้เอาเปรียบและอยากที่จะเอาชนะ นะคะคำแนะนำเลยก็คือคุณจงจำเอาไว้ค่ะจริงๆแล้วพื้นฐานคุณน่ะอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีหรอกค่ะคุณมีหลักธรรมคำสอนคุณรู้ว่าสิ่งที่ไม่ดีสุดท้ายมันก็ตีกลับคุณรู้ว่าการทำไม่ดีนะปัจจุบันนี้อะค่ะ สุดท้ายสิ่งไม่ดีมันก็จะเป็นผลสะท้อนกลับมาเพียงแต่ว่าคุณแค่อยากเอาชนะจงจำเอาไว้เลยค่ะว่าขอให้คุณนะคะจง ยึดมั่นในหลัก นะคะคุณงามความดีเพราะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยเชื่อแน่ว่าบางคนก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นในลักษณะของหมดหนทางเหรอหรือว่ารู้สึกว่าโดนกระทำหนักหนาเหลือเกินนะคะคนดีผีคุ้มค่ะ นะคะการที่เราโดนคนอื่นกระทำแล้วเราอยากที่จะเอาชนะหรือว่าไปทำคนอื่น เนี่ยนะคะ สุดท้ายมันก็จะเป็นวัฏจักรมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ ไม่จบไม่สิ้นกันสักที เพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับคนที่จะไปทำร้ายคนอื่น หรือว่าจะเอาคืน หรือว่าจะส่งสิ่งไม่ดีทำสิ่งไม่ดีสะท้อนกลับไปอะค่ะ มันจะเป็นการไม่จบไม่สิ้นนะคะ ขอให้จงยึดมั่นในหลักศีลธรรม ขอให้จงรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดน่ะ มันจะสะท้อนกลับมาหาคุณนะคะ ขอให้คุณจงใช้เวลานี้ในการสงบสตินะคะ สงบจิตสงบใจอยู่กับตัวเอง อย่าพยายามที่จะไปใกล้ชิดหรือว่าไปอยู่ใกล้คนที่คุณรู้สึกว่าเขาทำสิ่งไม่ดีกลับมา แล้วก็กลับมาชำระล้างทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ ให้ เขาเรียกว่าล้างเคลียร์พลังงานภายในของเราดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะคุณจงจำเอาไว้ว่าถ้าเขาทำไม่ดีกับเราอะค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งไม่ดีก็จะตีกลับหาเขาคนนั้น ไม่ต้องลงมือเองค่ะ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หากเราเป็นคนดีอย่างเนื้อแท้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ยังไงสิ่งไม่ดีเหล่านั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับไปถึงคน กลุ่มนั้นเอง คุณไม่ต้องไปทำกลับ หรือคุณไม่ต้องคิดอยากที่จะไปทำอะไรใครนะคะอ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำให้กับคนที่ ไม่ได้เคยคิดอยากจะทำร้ายใคร ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ แต่ทำไมแบบมีแต่คนคิดร้ายอิจฉาริษยา หรือว่าไม่ชอบกลั่นแกล้งขัดแข้งขัดขานะคะ แล้วก็ทำสิ่งไม่ดีกลับคืนมาเนี่ยคำแนะนำให้กับคนที่เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำนะคะ คุณรับรู้ได้ คุณรู้นะ จริงๆ คุณรู้ว่าเป็นใครอะค่ะ เห็นไหมคำแนะนำ คุณรู้ว่าเป็นใคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ โอ้โห เอ๊ะ พลังงานวันนี้ 11 ใบ ดีหมดเลย ดีหมดเลยทุกใบค่ะ โอ้โห พลังงาน <laughs> วันนี้แล้วใต้สำรับ โอ้โห จะว่ายังไงดี นะคะ อ่ะ คืออย่างนี้ พลังงานวันนี้หนักแน่นมาก ใช้ไพ่สำรับเดียว ไพ่สำรับยานโลกนี่สวยงามนะคะ เป็นไพ่คู่บุญของหน่อยเลย <laughs> เห็นไหม คู่บุญ อ่ะ คืออย่างนี้ คำแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำนะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณ บางคนก็มีสัมผัสพิเศษ บางคนก็เคารพนับถือองค์พระแม่ธรณี บางคนก็มีนะคะ มีศีลธรรม มีบุญวาสนาบารมีภายในถึงพร้อมอะค่ะ นะคะ พลังงานภายในคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่สวดมนต์เจริญภาวนา ทำสิ่งดีๆอยู่เสมอ คุณเติมพลังดีมากกว่าพลังสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นภายในของคุณมันก็เลยค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีเกือบ 100% นะคะ มันอาจจะมีปะปนสะสมกันไปบ้างนะคะ คุณ คำแนะนำของคนที่จะเป็นฝ่ายถูกกระทำแทบจะไม่มีอะไรแนะนำเลย เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วในเนื้อแท้ คุณรู้ว่าใครคิดไม่ดี คุณรู้ คุณสัมผัสได้ มันอยู่ที่ว่าคุณจะแสดงออกมามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าบางคนก็เป็นคนที่อยู่ด้วยกันมานาน คุณอาจจะถนอมน้ำใจ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าผิดกันมันก็จะทำให้การทำงานกระบวนการองค์กร ครอบครัวสังคมมันเขาอยู่กันยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณรับรู้นะคะ คุณรับรู้แล้วก็คุณก็ป้องกันนะคะ มันอยู่แค่อยู่ในความคิดนะคะ รับรู้แล้วก็ป้องกัน เพราะคุณเชื่อมั่นในบุญบารมี คุณเชื่อมั่นในองค์ครูครูบาอาจารย์ คุณเชื่อมั่นใน พลังภายในของคุณนะคะ คุณเชื่อมั่นว่าไม่มีสิ่งไหน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นส่งกลับมา คุณก็มีนะคะ สิ่งที่เหมือนจะคอย นะคะ สกัดขจัดเหล่าสิ่งเหล่านั้นออกไปได้ คุณมั่นใจในตัวเองมาก คุณมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในศักยภาพ มั่นใจในบุญบารมี มั่นใจในเซนส์สัญชาตญาณของคุณมาก คุณสร้างสิ่งเหล่านี้มานานค่ะ มันอาจจะทำให้คุณมีสัมผัสพิเศษนะคะ ตาที่3เปิด หรือว่ามีสัมผัสที่6อย่างเงี้ย เกิดขึ้นมาคุณรับรู้นะคะ แทบจะไม่ต้องแนะนำเลยอะ คุณรู้อยู่แล้ว <laughs> คุณรู้อยู่แล้ว คุณป้องกัน ถ้าไม่ถึงขั้นสุด คุณไม่ตอบโต้ เพราะคุณรู้สึกว่าบางทีอะนะคะ อยู่ด้วยกันไป มันก็ มันเป็นในลักษณะของ มันต้องอยู่ด้วยกันอีกนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วบางสถานะนะคะ ความสัมพันธ์น่ะ บางทีมันก็เป็นอะไรที่มันไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ มันต้องอยู่ร่วมกัน มันต้องใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะฉะนั้นคุณก็เลยหมั่นเติมพลังภายในมากกว่า นะคะ เห็นไหม มีทั้งสัตว์คู่บุญ มีทั้งสัมผัสพิเศษ มีทั้งมีการฟื้นฟู คุณเติมพลังภายในของตัวเองอยู่เสมอ เหมือนกับเป็นแนวป้องกันน่ะ เป็นลักษณะป้องกันมากกว่าที่จะแบบเป็นฝ่ายรุกอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นว่าดีแล้วล่ะค่ะ มันอาจจะเป็น สิ่งที่เราต้องได้มาพบมาเจอกันกับคนที่ทั้งรักและทั้งเกลียด ทั้งชอบทั้งไม่ชอบนะคะ ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตต่อไปบนพื้นฐานแห่งหลักศีลธรรมจรรยาบนพื้นฐานแห่งความถูกต้องอะค่ะ พอถึงเวลาเขาก็จะคัดเขาก็จะแยกคนออกไปให้เราเอง แต่ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เข้ามามันก็เป็นเหมือนกับเราต้องได้พบต้องได้เจอ ต้องได้มาขจัดออก ต้องได้มาเคลียร์ ต้องได้มาชดใช้กันไปนะคะ พอถึงเวลามันเหมือนกับเส้นทางของชีวิตของแต่ละคนนะคะ ทุกคนมันก็ต้องได้เดินไปข้างหน้าถูกต้องไหมคะ มันก็จะมีทั้งคนที่ดีคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้นะคะ คนดีก็คัดเข้ามา คนไม่ดีพอถึงเวลาก็ต้องคัดออกไป มันเป็นการแบ่งกลุ่มแบ่งเกรด แบ่งชนแบ่งชั้น แบ่งชนชั้นในที่นี้หมายถึงว่ากลุ่มคนที่มีศีลใกล้กัน ศีลเสมอกันเท่านั้นนะคะ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะ เกิดมาแล้วเราไม่สามารถที่จะคัดได้เลยว่าฉันจะเอาเฉพาะคนที่ดีกับฉันเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณเรียนรู้ด้วยชีวิตด้วยประสบการณ์ของตัวคุณเองค่ะ ใครที่สามารถตัดออกได้แล้วรู้ว่าเขาทำสิ่งไม่ดีให้โอกาสแล้วก็ยังทำอีกก็ตัดออกค่ะ ส่วนใครที่ไม่สามารถที่จะตัดออกจากชีวิตได้ด้วยสถานะความสัมพันธ์ที่มันต้องอยู่ด้วยกันที่มันต้องมีการมีพันธสัญญากันเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณจงใช้สตินะคะ แล้วก็หาทางออกหน่อยเชื่อแน่ว่าคุณจะหาทางออกที่ดีได้นะคะ ให้ไม่กระทบอะไรมากมายทั้งสองฝ่ายนะคะเอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปทุกคนค่ะ ทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย